สวัสดีครับ วันนี้มาพบกายกันนะครับ เดี๋ยววันนี้กายจะพามาชม LDA แต่งซิ่งวัยรุ่นนิยมเลยทรงเนี้ย นี่ข้างหลัง เดี๋ยวเราพาไปดูในกายพาไปดู นี่นะครับ LDA แต่งซิ่งสีขาว นี่ 2022 นะครับ บอดี้ 2022 มันจะตรงที่ตรงนี้เขี้ยวจะสั้น แล้วก็จะมีคาร์บอนตรงนี้ลายคาร์บอน LDA สวยๆเลยคันนี้จัดทรง 24 ล้านนากมล นี่ล้อเป็นล้อ SSR 8 ครึ่งนะครับ ตัวนี้ล้อ 8 ครึ่ง 5 รู รองอะแดปเตอร์ 1 นิ้วครอบเบรกสีม่วงอะแดปเตอร์สีม่วง นี่ แล้วเรามาดูตรงข้างๆกัน นี้ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของ LDA สีขาวสวยๆเลย นี่มาดูที่ล้อหลัง ลอง 1 นิ้วเหมือนกัน คันนี้ใส่แก๊ปหลังคามาด้วย พร้อมกับ ท่อออกท้าย ปลายไดสุดสวยเลย นี่ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัว 2022 นะครับ เราสังเกตกันง่ายๆตรงนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าเป็น 2020 ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับ แต่ว่าถ้า 2022 มันจะเป็นออกสีเทาๆ เหมือนกับล้อเลย เนี่ยสีเดียวกับล้อเลย เป็นล้อ SSR สีเทากันนะครับ รุ่นเนี้ย จะเป็นนิยมเลยสำหรับตอนนี้วัยรุ่นนิยมเลยล้อเนี่ย มาพร้อมกับยางซูแม็ก 265 35 4 เส้นเลยนะครับ นี่ ดู โหลด24จากร้านหน้ากมลเลยนี่สติกเกอร์ มาดู ล้นก็ประมาณนิดหน่อย ประมาณ 2-3 นิ้วเสียบ นี่แก๊ปหลังคาดูแก๊ปหลังคา มอนซ่า เรามาดูกันข้างในกันนะครับ นี่ข้างในสำหรับตัว LDA ก็จะ เป็นกระจก ปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่พับไฟฟ้านะครับ นี่จะมีที่ปรับไฟ สูงต่ำพอเราบรรทุกหนัก นี้สำหรับพวงมาลัย มีหน้าจอ 7 นิ้วพร้อมกล้องถอยนะครับในตัว ส่วนลายเบาะก็จะเป็นลาย เป็นเบาะผ้าแต่เป็นผ้าพิเศษนะครับ หนังพิเศษเนี่ยตรงนี้ จะลายสวย พิเศษขึ้นมาเลย ตรงนี้ก็จะมีกระจกนะครับ นี่ แล้วเราไปดูกันที่ล้อหน้ากันต่อ นี่นะครับนี่ โอเคครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าลูกค้า ท่านไหนสนใจเดี๋ยวกายจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อกายไว้ข้างหลังท้ายคลิปนะ หรือว่าข้างใต้ แถบรายละเอียดข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวเข้ามาดูได้เลย สนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลย การตกแต่งมีเยอะบอกเลยกับเสื้อกายถูกชัวร์ โอเค บ๊ายบาย